แอบมองทุกวัน แอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหน ก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนก็พอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอน ฉันเป็นได้แค่ไหน ก็พอรู้อยู่เต็มหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้ว ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ให้ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจ ก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แค่ได้พบกัน แค่ในบางวันก็พอ ฉันยินดีจะรอ หากวันไหน
ถ้าจะถามว่า ประทับใจอะไรผู้ชายคนนี้เอ่อบอกได้เลยว่าประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เจอกันนะคะ ตั้งแต่ first date นะคะ เจอกันครั้งแรกด้วยการนัดดูหนังนะคะ ที่โลตัสพิษณุโลกนะคะ วันนั้นฝนตกนะคะ ซึ่งความจริงเนี่ยเราขับรถยนต์ไป มันรู้สึกลำบาก คราวนี้ไปยืนรออยู่หน้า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 โรงหนังนะคะ รอนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมานะคะ ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อคลุมลายทหาร รองเท้าแตะหูคีบนะคะ เปียกตั้งแต่หัว แบบตั้งหัวถึงเท้าแบบเปียกมากโชกมากนะ เดินเข้ามานะแล้วก็เดินเดินมาใกล้ๆแล้วเฮ้ยรู้ทันทีว่าอ่ะนี่กระต่าย แต่แบบเขาก็มาแบบในสภาพที่เปียกปอนก็ถามบอกว่าถ้าเปียกขนาดนี้ แคนเซิลก็ได้นะ คือมันหนังก็ไม่ได้จะน่าดูอะไรเงี้ย แล้วเราเราเราก็ขับรถยนต์มาเรายังลำบาก แต่ดูสภาพแล้วเขาน่าจะขับมอเตอร์ไซค์มาแบบ เขาก็บอกว่า ก็ผมพูดแล้วนะคะ ผมก็ต้องรักษาคำพูดของผม ก็เราก็เอ๊ะ เออ ผู้ชายคนนี้ ดีอ่ะ คือถ้าผู้ชายที่รักษาคำพูดก็แปลว่าเขาแสดงถึงความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็แสดงถึงความรับผิดชอบในตัวเขา ซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้กระต่ายเองก็รักษาคำพูด แล้วก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่พูดแค่เอาเท่ ไม่ใช่พูดแค่เอาหล่อ แต่คือมันเป็นความรู้สึกเป็นตัวตนของเขาจริงๆ ซึ่งกระต่ายก็เป็นผู้ชายที่ดีมากนะคะ ดีจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย ดีดีเรามีผู้ชายดีๆอย่างนี้เหลืออยู่อีกหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็โอเคคบหาดูใจกันมานานนะคะตั้งแต่วันแรกจนปัจจุบันนี้นะคะก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างคอยดูแลนะคะเอาใจใส่นะคะ ก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่แต่ก็คือทุกวันนี้ก็มีความสุขนะคะที่หันไปทุกครั้งก็เจอ เจอเขาอยู่ข้างๆนะคะ คอยดูแลเรานะคะ แล้วก็เอาใจใส่เราทุกเรื่องนะคะก็ ก็ รักเขานะคะแล้วก็ดูแลเขาอยากก็ จะอยากจะตอบแทนสิ่งดีๆและความรักที่เขามอบให้เรานะคะ จนทุกวันนี้แล้วก็ตลอดไปในทุกๆวันค่ะ
ใจมันลอยทั้งวัน นี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็น แบบนี้ ทำไมต้องคิดถึง
ก็ สำหรับ ความรู้สึก ครั้งแรกที่ ที่เจอเขานี่คือก็พบกันในในโลกโซเชียลครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติทั่วไปตอนแรก เขา add มาโดยที่ผมผมไม่รู้ตอนแรกนะแอบเอาผลงานผมอะ save แล้วก็เอามาเป็นตัวอย่างให้เด็กนักเรียน ได้ดูพออยากจะ หารูปเพิ่มเติมปุ๊บเขาก็ add มาตอนแรกผมก็ตกใจ นานๆนะจะมีผู้หญิง add มาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบรู้สึกรู้สึกตกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เลยว่าเอ๊ะลอง ลองกดรับเขาดูอยากรู้แล้วก็ลองลองเข้าไปดูเรื่องราวของเขาบ้างแล้วก็ก็อยากจะเจอเขาตอนนั้นผมอยู่พิษณุโลกเขาผมก็แชทไปถามเขาบอกเออมาพิษณุโลกได้ไหมมาดูหนังก็คือ นัดนัดดูหนังกันเขาก็บอกโอเคตกลงผมก็อึ้งเลย นัดเจอกันที่เมเจอร์ โลตัส ที่พิษณุโลกครับ พอได้เห็นเขาปุ๊บผมก็ อึ้งไปใหญ่เลยเพราะว่าเขาแบบว่าสดใสอะร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเปิดเผยอะเป็นแบบ เขาเรียกไงถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกว่า ใจพอสมควรอะผู้หญิงคนเนี้ย แบบ มันๆนะดิบๆอะคือแบบว่าไปคือไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นคนที่ ที่คาดหวังอะไรแล้วเขาต้องได้แล้วเขาก็ได้อย่างที่เขาคิดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบมุ่งมั่น ก็เลยคุยกันมาพักหนึ่งจนผม มั่นใจแล้วว่า โอเคผู้หญิงคนนี้แหละคือ คนที่ ผมอยากจะ เดินทางใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่กำแพง กับผู้หญิงคนนี้ถ้าจะพูดตอนนี้ก็คือผมอยากจะบอกเขาว่าผม รักเขามากที่สุดณเวลานี้คือ เขา เป็นเหมือนทุกอย่าง ก็รักรักเขามาก
รักเธอ รักเธอไหมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า ว้าวว้าว ทำไมต้องคิดถึงเธออย่างนี้ บ่อยๆ ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า